ได้ป้ามาเด็ดแล้วมาป้าครับนี่ นี่ป้าป้าเก่าๆนี่ป้าอยู่เก่าก็มาป้า ดูแปลอิด
นี่เราซื้อมาซื้อมาคาดกันนี่ไง
ครับโปรเจอมากัดเป็นไง
โอ้ แต่มันไม่แป้งแม่นะ
รอยยี
แม่นะ
ครับ
ไอ้เหลวแป้งแบบนั้นแป้งนะนี่รอยยี เดี๋ยวไปใกล้เตาได้แล้ว
ไม่เอาไว้ใช้เอง
เออก็รอยยีแป้งนะปีไม่เจอรอยยี
อ่ารอยยีนะครับ
ไอ้ยี่ห้อปีก็มาคาดเลย
<laughs> คาปูชิโน่อย่าง ว่าหน่อยว่าหน่อยอย่าง
นี่
เออ เจ้าเรื่องอย่าง โอ้ คาปูชิโน่
คาปูเย็นเหรอคะ
ครับผมหวานน้อยนะ
คาปูเย็นหวานน้อยหนึ่ง
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเย็น
ช็อกโกแลตเย็นด้วยกันไหมคะ
ครับผม
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ครับ
สแกนไหมคะ
ครับ โอเคครับ หกหกหกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
อ้าว
ครับผม ใช่ไหม ขึ้นป่ะ โอเค ครับ จ้ะ อืมจากนั้นเออ กลองกลองมันเยอะ
Từ chối giờ bên này.
เออเขากำไรนะมาต่ำมันเนาะ
อืม นี่ก็ตั้งแต่ต้องบี
อืม
แล้วคนแรกเป็น
อืม
คนนี้เมียกูเรา
อ่ะ
คนคนนี้เมียกูเรา
อันนั้น
โน่
อืม
ไม่จริงนะ คนเรามันก็
อืม
น้องที่เราไปได้ ผมยายไม่รู้กี่ทีแล้ว
กับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาอยู่ที่เมืองหาดใหญ่นะครับนู่นถ้าตรงไปก็ตรงไปตรงขลานะครับก็ด้านในจะเป็นตลาดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ ในตลาดนะครับ จะมีพวกตลาดตลาดเกาะหมีตอนเย็นๆนะครับก็จะมีของขายมากมายเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศด้านในดูนะครับ ว่าก็จะมีอะไรกันบ้างนะครับ เป็นเกาะหมีนะครับ เป็นหมู่บ้านมุสลิมนะครับหมู่บ้านมุสลิม อ่าเป็นหมู่บ้านมุสลิมแล้วก็ร้านส่วนมากจะเป็นร้านอาหารพวกอาหารมุสลิมนะครับท่านผู้ชม มุสลิมมีของขายพวก อาหารของกินมากมายเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในตลาดดูนะครับ
อันนี้แยกไปอะคะ
รวมเลยครับ
จิ้มเลยใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะเป็นเลย
ต้องวนกลับไปที่
ไป รีมาปบเสื้อ ปบเสื้อ เอฟ ซี ในเนปาลด้วยๆไป ของปีก็ในพามาไป เอฟ ซี ก็วันนี้มาอยู่ นะครับอยู่เมืองหาดใหญ่ลาวครับเพื่อ ชมได้ว่าก็ว่าร้านนี้มีของด้วยๆของของเขาของ อ่าทุกๆแต่ว่าเสื้อผ้า เสื้อผ้ากางเกงโอ้นี่รีวาย รีวายเกงโอ้ของเขาบิ๊กจอน พร้อมเลย เอฟ ซี รีวาย รีวายรีวาย มีรอยแปดสิบนั่นแหละ ซุปเปอร์แบ็กโอ้นี่แปดร้อยเลยรีวายตัวนี้ก็สามร้อย สามร้อย นี่ก็สามร้อยกันตัวนี้โอ้รีวาย รีวายสวยๆทั้งนั้นเลย เอฟ ซี เออ สามสิบอันนี้สองร้อยตัวนี้โอ้ย ก็เตเตนะ อืม โอ้โหรีวายทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมรีวายแต่จะเป็นผ้ารุ่นไม่นะครับผ้ารุ่นไม่ผ้ารุ่นเก่าๆจะไม่ค่อยมี ผ้ารุ่นไม่ไป ตัวนี้อะไรวะตัวนี้สองร้อยแปดสิบ โอเคเดี๋ยวเลยก่อนว่า โอเคเก็บก่อน ตัวนี้ยังต้องร้อยแปดเดี๋ยวอะไรวะ
ลองดูได้ครับ
ครับ
ลองดูได้เลย
เอฟ ซี นี่ที่ตลาดโอ้โหเอเดียนโอ้มามาเป็น กันเดนโรด ในอะไรตัวนั้นมาเอา โอเค ได้แล้วหนึ่งตัวเรา
อืมขอบคุณครับสวยจังเออ
กลับกลับช่วยเนาะ
พอไปเห็นแล้วพ่อค้าอยากใส่กระทายไปนั่นมันชอบมันได้หน้าหลังกัน
นั่นนะโอ้ นี่นี่ได้พอค้าได้สวยเอาปึงให้หน่อยปึงให้หน่อย
อู้มันนั่งข้างหลัง
อ่าด้วยหน่อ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 ยนี่
มันได้ข้างหลังนั่งเท่จัง
นั่นนะนี่ได้กับพี่ก็ตัวหนึ่ง
ได้
ได้มาอีกแล้วกาบอย
ดูเลยพี่หยิบดูเลย
โอ้โห
สวยจังเลยนะ
สวยจังนะ
อืมนั่นแหละ
อืมหน้าหลังเลยโอ้โหเดี๋ยวด้านหลังไม่มีแผลหน่อยไม่เป็นไร
อืมไม่เป็นไร
มีแผลหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรโอเคเอาแล้ว
ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาพ่อค้าจะใส่เอง
<laughs> โอเคนี่ ร้านพักพวกร้านพี่เขานี่ขายของสวยๆเลย
พ่อค้า พ่อค้าลืมดูข้างหลังครับ ข้างหลังก็โหลด
เสื้อผ้าสวยๆโอ้โหห้ามเลยมาได้นี่นี่
ข้างหลังก็โหลดจัง
นี่โอ้โหหามามทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม นี่ของแก
ข้างหลังก็โหลดจัง
โอ้โหโอเคครับขอบคุณมากครับ ครับได้แล้วหนึ่งตัวครับครับครับ
ต้องดู
นี่ที่ตลาด
ครับดูเลย
เกาะหมีครับท่านผู้ชมเกาะหมี มีของขายมากมายเลยเสื้อผ้ามือสองเนี่ยครับได้มาอีกแล้ว ได้อีกแล้วเนี่ยครับสวยๆนะครับอื สวยงามมากนะครับ นี่ โอเคนี่ครับในตลาดนะครับในตลาด นี่ก็จะมีของขายมากมายเลย ทุกวันนะครับส่วนนี้ตอนเย็นนะครับตอนเย็น นี่ครับตอนเย็น อันนี้โซนอาหารนะครับโซนอาหาร นี่โซนอาหารโซนเสื้อผ้าก็ด้านนอกครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัว นะครับ ปะก่อนมันมีรัวรัวนิดนึงครับ เอฟ ซี นี่
ได้ได้ไหมมันมากัน
พอได้ยำยับยำยับไปนิด
ไม่นั่นนั่นระวัง
เอาเราเราระวังแหกเลย นี่ครับพอ
เลยลุ้นเนี่ย
เป็นม้วนอะไรมั้ยเดี๋ยวเลย
มันเค็มมันเค็ม
มันเก็บมันเก็บนี่ครับ ขาดหน่อยหนึ่งเดี๋ยวให้พี่เขาปะให้นะครับ ปะสักหน่อยครับปะสักหน่อยจะสวยเลยแหละนี่เนี่ยครับ ครับที่ตลาดนะครับตลาดเกาะหมีครับเกาะหมีนี่ โอเค ครับตลาดเกาะหมีครับตลาดเกาะหมีครับเนี่ยมีของขายมากมายเลยอันนี้เป็นเวลา ก็หกเกือบหกโมงครับหกโมงครับก็จะมีตอนเย็นๆนะครับตอนเย็นๆตอนเย็นๆครับตอนนี้ก็ใกล้ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะครับใกล้จะตกดิน แถวนี้ครับหลายซอยครับจะขายของครับหลายซอยเลยแหละนี่ ที่ละหมาดครับตลาดนัดเกาะหมีก็จะมีตลาดใหญ่ก็จะมีวันเสาร์ครับท่านผู้ชมวันเสาร์วันพุธด้วย นะครับในตลาดเนี่ยก็จะมีลูกชิ้นนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นมุสลิมนะครับที่เกาะหมีนะครับ เป็นอาหารมุสลิม ตลาดก็จะใหญ่นะครับแต่ตอนเย็นๆก็จะมีทุกวัน ก็จะมีทุกวันพวกอาหารพวกผักพวกผลไม้พวกครับ เยอะมากครับ อาหารสดๆก็มีนะครับ นี่พวกขนมหวาน ที่พวกอาหารสดๆก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผักอะไรมีครบเลยนะครับ มีครบเลยแล้วก็พวกเสื้อผ้า ด้านฝั่งบนนะครับก็ตะกี้ ได้มาแล้วเสื้อหนึ่งตัว ไปสามตัวแล้วนะครับ ผ้าเก่าๆครับผ้าเก่าๆ พวกอาหารสดๆก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวพาไป เอฟ ซี ไปชมดูนะครับ ครบเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆ
มันกำลังหาเรากันไหมอ่ะ
สุก ที่ยิ่งยิ่งวันเสาร์ตอนเช้าๆคนเยอะมากครับคนเยอะมากแต่นี้ตอนเย็นๆทุกวันนะครับตอนนี้ตอนเย็นๆทุกวัน ก็ถ้าฝนไม่ตกนะครับคนจะออกมาจับจ่ายใช้สอยกันเพราะเป็นหมู่บ้านอยู่แถวนี้ครับเป็นหมู่บ้านเกาะหมีนะครับท่านผู้ชม เกาะหมี นะครับมีครบเลยแหละเสื้อผ้าอยู่ด้านบนนะครับเสื้อผ้า มีโซนจะโซนอาหารของกินของของใช้ครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมเมืองหาดใหญ่ครับตลาดเกาะหมีมีทุกวันครับมีทุกวัน นี่พวกผักสดๆนะครับผักสดๆ
ไม่มาก็พอได้สักสามร้อยได้ร้อยมันก็อยู่ได้
เออ
บางทีมันได้ไม่ได้บางทีมันลูกค้ามันน้อยลูกค้ามันน้อยเราวันนั้นเรา
เออมาข้อง
เรามาแต่เรามาใจไม่ตั้น
ครับ
โอเค
ครับก็ <coughs> วันนี้ก็มาอยู่ที่เมืองหาดใหญ่เราครับอยู่ที่ยันยงเอ่ออยู่ที่เกาะหมีครับท่านผู้ชมก็มาเอ่อชมตลาดอ่า ตลาดเย็นนะครับมีของขายมากมายเลยครับท่านผู้ชมก็พวกอาหารพวกเสื้อผ้ามือสองครับเดี๋ยวสักพักเราเสร็จจากตลาดนี้เดี๋ยวเราจะไปหาที่นอนแล้วพรุ่งนี้จะไปตลาดยันยงเช้าวันศุกร์ครับท่านผู้ชมโอเคนะครับเดี๋ยวจะไปหาที่นอนที่ในเมืองหาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมโอเค